ต่างจังหวัดอยากได้สินค้าเราทำยังไงดี
อืมฮะฮะฮะ
นะครับซึ่งเราเนี่ยก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีร้านอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นการจำหน่ายผ่านผ่านลูกค้ารายใหญ่ของเราที่อาจจะมีร้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับหรือห้างสรรพสินค้าแต่ก็ไม่ทั่วถึงอยู่ดีนะครับแล้วก็ในลักษณะที่ว่า
อืมครับครับ ครับ ฮะ
ก็อาจจะมีมีสต็อกของ
ครับ
ที่จำนวนไม่มากนักนะครับ
ครับ
เราก็เลยมองว่า เราน่าจะ support ลูกค้าผู้ประกอบการรายย่อยในต่างจังหวัด ให้เปิดร้านขึ้นมาได้นะครับอาจจะเป็นร้านเล็กๆที่เน้นขายตัวรีดกับเสื้อแล้วก็กระเป๋า
อืม อืมฮะ ฮะฮะ
นะครับก็ เราเพิ่งไปออกบูออกงานงานแฟรนไชส์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็พบว่ามีผู้ประกอบประกอบการหลายรายนะครับ
ครับ ครับ อืมฮะ
สั่งสินค้าไปไปลองขาย
อ๋อฮะ
นะครับ
อ๋อก็ลองขยับขยายมา
มีการสั่งเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ
อืมฮะ
อืม
จังหวัดที่ไปบุกเบิกแล้วนี่เป็น
ก็มีที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
นะครับ
โหไปไกลเลยนะฮะไปร้อยเอ็ดฮะ
ครับผม
อ๋อก็มีค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับไปเพราะจริงๆแล้ว
ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ครับ
nature แต่ละภาคก็อาจจะไม่เหมือนกันอีก
ใช่ครับ
อ๋อฮะฮะในช่วงแรกๆปิเก้เปิดมานี่เป็นเน้นเน้นเปิดร้านตามพารากอนเปิดร้านที่
เราเปิดร้านในห้างนะครับแล้วก็ด้วยระดับราคา
ฮะในห้าง ครับ
ที่เรา position ไว้เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างสูง
ครับ
นั่นคือสาเหตุหนึ่งที่เราเราทำตลาดต่างจังหวัดไม่ได้
ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเปิดร้านลักษณะนั้นก็จะเปิดร้านเป็นขายเป็น
นะครับ
retail
ใช่ครับ
ฮะแต่ในปัจจุบันนี้จะพลิกตัวมาเป็น
อ่า
wholesale
ใช่ครับ
ฮะมันมีเรื่องมันมันมันสร้างยอดมาอย่างไงฮะที่จะเปลี่ยนให้ตัวเองมาเป็น wholesale ได้
จริงๆแล้วการที่เราเราผันตัวเป็น wholesaler เนี่ย
ฮะ
ส่วนหนึ่งมาจากความต้องการที่เราจะทำตลาดต่างจังหวัด
ครับ
แล้วเราพบว่าข้อจำกัดในการทำร้านแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องไปดูแล อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีบุคลากรที่พร้อม
ครับ ฮะ
ซึ่งเราไม่สาเราเราไม่สามารถที่จะ train บุคลากรจำนวนมากๆขึ้นมาได้
ครับ
นะครับเราก็เลยมองว่าถ้าผู้ประกอบการเนี่ยเขาดูแลร้านของเขาเองเนี่ย
ฮะ ครับ
เขาก็จะดูเหมือน รักษามาตรฐานการบริการได้ดีกว่า
อืมฮะฮะฮะ
ที่ที่เป็นการ หาบุคลากรแล้วไปประจำอยู่สาขาต่างจังหวัด
ครับในกรณีที่ผู้ประกอบการที่สนใจอย่างผู้ชมทางบ้านเนี่ยฮะสนใจนี่เขาต้องต้องต้องติดต่อมาที่คุณธวัชชัย
ติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัท Handworks
ฮะฮะมี condition อะไรไหมฮะว่าว่าผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะเปิดร้านอย่างแอปพลิเกสาขาที่ต่างจังหวัดนี่จะต้อง มีเงินทุนทรัพย์เท่าไหร่มีคุณสมบัติยังไง
โอ้จริงๆแล้วเเรายืดหยุ่นมากๆนะครับ
ครับ
เงินลงทุนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้จำนวนมากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็
ครับ อือฮึ
เราอยากให้เขาทำธุรกิจได้
ครับ
นะครับ
ฮะ
ก็ support กันเต็มที่แล้วระดับราคาเนี่ยเราเข้าใจว่าในต่างจังหวัดเนี่ยคือในกรุงเทพเนี่ยเราเปิดร้านในห้าง
อืม ครับ
แต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้คุณไม่ได้จำเป็นต้องเปิดร้านอยู่ในห้างอาจจะมี
ครับ
เป็นบูธเล็กๆอยู่ตามไนท์บาซ่านะครับก็สามารถเปิดได้
อืมครับครับ อ๋อก็สามารถเปิดได้ฮะ
ในลักษณะนั้น ครับผมระดับราคาเราก็
ตอนนี้มี ครับ
เราก็ส่งสินค้าให้ในระดับราคาที่สามารถทำตลาดต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
อ๋อครับครับ
ครับ
สำหรับสำหรับ ตอนนี้มีมีมีสาขาต่างจังหวัดเริ่มเริ่มมีไหมยังครับ
ก็เริ่มมีติดต่อเข้ามาแล้วครับ
เออก็เริ่มเริ่มมีติดต่อเข้ามาฮะก็
ใช่ครับ
condition ก็ยังยืดหยุ่นอยู่ฮะผู้ชมที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดู
ใช่ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับยินดีครับ
อ่ะนะฮะฮะฮะ ฮะสำหรับตลาดต่างประเทศล่ะครับ
ตลาดต่างประเทศนะครับจากที่ทำมาเนี่ย ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยไม่ไม่นิ่ง
ครับ
ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเศรษฐกิจโลกด้วย
ครับ
นะครับแล้วอีกปัจจัยนึงสำคัญคือคู่แข่ง คู่แข่งของเราเนี่ยคือผู้ผลิตในจีน
ครับ อืมฮะ
ต้นทุนการผลิตเขาต่ำมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ <laughs> ลูกค้าเราทุกรายที่ที่มาเจอเราเนี่ยนะครับลูกค้าต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะพูดว่าที่จีนราคาถูกกว่าเรามาก
อืมฮะเพราะผมรู้ก็รู้สึกเหมือนกันว่า Product ลักษณะอย่างเงี้ยมันควรจะมีที่จีนเยอะแยะเลย
ครับผม
ฮะ
นั้นเราก็ต้องหาจุดต่างนะครับที่เราเราความแตกต่างจากจากสินค้าจากจีนจากผู้ผลิตจีน
ครับ อืมฮะ
ซึ่งสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยก็คือรูปแบบของสินค้า
ครับ ครับ
เราก็จะดีไซน์สินค้าให้ สวยงามนะครับแล้วก็ แตกต่างไปจากสินค้าที่มีที่ผลิตในจีนได้นะครับแล้วก็ทุกอย่างที่เรียนทราบทุกทุกหกเดือนก็จะมีคอลเลกชันใหม่ออกมานะครับซึ่งสินค้าที่เราส่งออกเนี่ยก็จะเป็นตัวรีดอันนี้นะครับ
อืมฮะ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็
ฮะ
ลักษณะของ wall sticker ซึ่งไว้ไว้ตกแต่งผนังนะครับ
ครับ อืมฮะ
แล้วก็พยายามพัฒนาสินค้าให้มีความแตกต่างไปจากจาก ที่มีอยู่ในตลาด
อืมครับครับ
ครับ อย่าง wall sticker เนี่ยนะครับที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยจะใช้เทคนิคการพิมพ์
ครับ
บนอาจจะเป็น กระดาษหรือเป็นพวกพลาสติกเป็นพี
ฮะ
วี ซี
อืมครับ
เราก็พัฒนาสินค้า wall sticker เนี่ยที่ใช้วัตถุดิบเช่นผ้าสักหลาด ผ้าแล้วก็ไม้
ครับ
มันก็จะมีมิติ
ฮะก็จะมีความความความแตกต่างของมันฮะตลาดตลาดที่ไปบุกเบิกนี่ส่วนมากเป็นกลุ่มประเทศที่ไหนบ้างฮะ
ของของของชิ้นงานมา มากกว่าใช่ครับ ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับแล้วก็ญี่ปุ่น
อืมครับ ครับ
แล้วก็ออสเตรเลีย
อ๋อโอ้โหส่วนส่วนมากนี่จะเป็นค่อนข้างตลาดที่มีกำลังซื้อ
ใช่ครับ
อ่าฮะฮะ
ครับด้วยด้วยระดับราคาของสินค้าเราเนี่ยเราก็จำเป็นต้องไปที่นั่นนะครับต้องไปที่ตลาดที่มีกำลังซื้อสูงหน่อย
ครับ ในช่วงแรกๆติดต่อออกไปเอ่อออกไปบุกเบิกตลาดยังไงครับในกรณีที่
เรา เราไปงานแฟร์ครับเราไปเปิดบูธในงานแฟร์อย่างเช่นงานบิ๊กนะครับแล้วก็งาน
ไปงานแฟร์ ฮะ ครับ
Gift Fair ที่ฮ่องกง
อืมครับ
นะครับซึ่งเป็นงานที่ ลูกค้า ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะส่งคนมาเดิน ดูสินค้าแล้วก็สั่งผลิตสินค้า
ครับ อืม gift fair ที่ฮ่องกงนี่มันก็จะมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ก็มีปีละสองครั้งเหมือนกันนะครับก็จะเวลาใกล้เคียง
ปีละสองครั้ง ประมาณเดือนมกราหรือเปล่าฮะ
เดือนเมษากับเดือนตุลาคมครับผม
เมษาตุลาอ๋อฮะก็ไปออกงานแฟร์ตามต่างประเทศอยู่เรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
ฮะ
ก็
ไปออกก็ได้ยอดมาตลอด
ก็ มากบ้างน้อยบ้างครับ
อ๋อมากบ้างน้อยบ้างแต่
ใช่ครับอย่างที่บอกว่ามันไม่นิ่ง
แต่แต่ก็มี ฮะ
บางครั้งก็ได้น้อยบางครั้งก็ได้มาก
อ่าฮะ
ครับผม
อ๋อแต่แต่แต่น่าสนใจฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องเรื่องเรื่องภาวะแข่งขันในตลาดด้วย
ครับ
โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศมี เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการไทยหลายๆคนเลยที่เขาอยากจะทำยอดส่งออก
ครับ
นะฮะซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะตัวเองเริ่มต้นยังไงนะฮะอย่างคุณธวัชชัยเริ่มส่งออกมาปุ๊บเศรษฐกิจโลกก็เริ่มตกต่ำเลยมีวิธีการชิปตลาดยังไงหรืออะไรแข่งขันยังไงมีวิธีการปรับตัวยังไงเดี๋ยวลองมาพูดกันช่วงหน้าก็ได้นะฮะ
ใช่ครับครับผม
ครับ แล้วก็นี่คือช่วงที่สองของรายการนะครับผมอยู่กับคุณธวัชชัยเสรีเด่นชัยครับเจ้าของแบรนด์เอปิเก้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบช่วงหน้านะฮะสำหรับรายการ KonThaiKhemKheang ครับน่าสนใจมากเกี่ยวกับภาวะการแข่งขันในตลาดต่างประเทศครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับผมอยู่กับคุณธวัชชัยเสรีเด่นชัยครับเจ้าของแบรนด์แอปปิเก้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องเรื่องภาวะการแข่งขันของตลาดต่างประเทศนะฮะ
ครับผม
ของทางคุณธวัชชัยเป็นคนบุกเบิกตลาดต่างประเทศเองเลยตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
มีตลาดที่อเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็มีของทางยุโรปด้วย
ใช่ครับ
ฮะ nature ของตลาดแต่ละที่นี่ต่างกันยังไงบ้างฮะ
จริงๆตลาดสี่ตลาดเนี้ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ก็สินค้าอาจจะเป็นลักษณะของงานดีไซน์มากกว่ารูปแบบของของสินค้าอาจจะต่างกัน
ครับ ฮะ
นะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยรูปแบบสินค้าที่ค่อนข้างเด็กๆหน่อยนะครับจะเป็นที่ต้องการของตลาดส่วน
ครับ ฮะ
อเมริกากับยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องการรูปแบบสินค้าที่ดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
อืมฮะฮะแต่ว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างญี่ปุ่นนี่เขาก็เขาก็มีลักษณะของ
นะครับ
ดี ไอ วาย อยู่ที่ประเทศเขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาเขาเขาเป็นตลาดที่ที่คนทำงาน ดี ไอ วาย ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อ๋อฮะแต่ว่าเราเอาเข้าไปสินค้าเข้าไปแข่งกับเขานี่มันเราแข่งด้วยอะไรครับ
นะครับ เราแข่งโดยต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า
พอเราแข่งด้วยต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า
ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะฮะแต่จีนก็เอาเข้ามาแข่งในญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกัน
แต่ว่าเราสร้างความแตกต่างที่มันแตกต่างกันยังไงฮะ
ครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยคือรูปแบบของสินค้า
ฮะ
นะครับรูปแบบสินค้าของเราเนี่ยก็มีการออกแบบ นะครับสีสันสวยงามรูปร่างสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สองคือคุณภาพ
ครับ
ซึ่งคุณภาพเนี่ยเป็นประเด็นที่ลูกค้าของเราหลายๆรายนะครับหลังจากสั่งสินค้าเราไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยสั่งสินค้าจีนพอเปรียบเทียบกันแล้วก็กลับมา feedback ให้เราทราบว่าเออคุณภาพของเราดีกว่าที่จีนมาก
ครับ
ก็ เขาก็จะยอมจ่ายในราคาที่สูงกว่าจีนกว่าสินค้าจากจากประเทศจีน
อืมฮะ ฮะฮะ
นะครับ
แต่ว่ามันแต่ว่าแต่ว่าสินค้าของอ่ะยกตัวอย่างตลาดญี่ปุ่นเขาก็จะมีสินค้าของเขาซึ่งแพงกว่าของเราแต่ว่าของเราจะ
ใช่ครับ
แพงกว่าของจีน
ใช่ครับ
ฮะมันก็จะมีตัวตรงกลางซึ่งซึ่งมันก็ยังอยู่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะอ๋อมันก็เป็นกับการตลาดตัวหนึ่งที่แบบเราแทรกตัวเข้าไปอยู่ได้
ใช่ครับ
ฮะบุกเบิกตลาดยากนะครับในต่างประเทศกว่าที่ที่สินค้าเราจะติดตลาด
เออก็ ต้องใช้ความอดทนนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
คือเวลาเราพบกับลูกค้าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีการตกลงซื้อขายสั่งสินค้ากันไป
ครับ
อ่าก็ไปทดลองตลาดจริงๆแล้วลูกค้าอาจจะหายไปสักหนึ่งถึงสองปีเราก็คิดว่าเอ๊ะลูกค้ารายนี้คงจะหลุดไปละ
ครับ
นะครับสั่งรอบเดียวแล้วหายไป
ครับ
ปรากฏว่าผ่านไปสองปีกลับมาสั่งอีก
อืมฮะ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 
นะครับ คือเขาเองเนี่ยเขานำสินค้าเราเข้าไปเนี่ยก็เหมือนไปทำตลาดมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันกว่าที่มันจะติดตลาด
ครับ ครับฮะ
นะครับ
อ๋อก็เน้นเน้นเน้นขายเข้าผู้นำเข้า
ใช่ครับ
ฮะส่วนมากผู้นำเข้าสินค้าประเภทนี้เป็นพวกอ c เซสซอรี
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็จะนำเข้าไปที่ไปไปร้านเขาเขาก็ไป distribute ของเขา
ใช่ครับก็จะไป distribute ให้ส่วนใหญ่ลูกค้าและช่วงแรกๆจะเป็นรายใหญ่
อ๋อ ครับ
นะครับเนื่องจากจำนวนการสั่งผลิตเนี่ยค่อนข้างสูง
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ช่วงหลังมาเนี่ยจุดแข่งขันที่เราแข่งขันกับจีนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องปริมาณการสั่งผลิต
อืมครับฮะ
นะครับที่เขาเรียกว่า เอ็ม โอ คิว
ฮะน่าสนใจครับฮะ
อย่างถ้าสมมติว่าสั่ง
เอ็ม โอ คิวนี่คือ
minimum order quantity ก็คือจำนวนที่สั่งต่อต่อสั่งผลิตต่อแบบนะครับ
ครับ ครับฮะ
อย่างจีนเนี่ยถ้าไปสั่งผลิตเขาเนี่ยเขาก็จะขอทีหนึ่งหนึ่งพันชิ้นสองพันชิ้น
ครับ
ขั้นต่ำ
ฮะ
ในขณะที่เราเนี่ย ปริมาณสั่งผลิตขั้นต่ำนี่แค่สองร้อยเราก็ผลิตให้ละ
อืมฮะฮะฮะ
นะครับ ลูกค้าต่างประเทศหลายรายเนี่ยก็ก็ก็พอมาเจอเราเนี่ยก็ว่า เอ็ม โอ คิว ต่ำมาก
อืมฮะฮะ
อย่างสินค้าตัวรีดอย่างเงี้ยหรือ wall sticker เนี่ยครับเวลาเขาสั่งไปเขาอยากได้แบบเยอะๆ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่า สามารถสั่งต่อแบบจำนวนน้อยได้ได้หลายๆแบบที่จะนำเข้าไปขายได้
อืมฮะฮะฮะ ฮะอ๋อนี่ก็คือแบบ
ก็จุดที่เราใช้แข่งขันกับจีน
จุดที่เราแข่งขันกับจีนฮะก็คือที่แข่งขันกับจีนได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคุณภาพ
ครับ ครับผม
มีรูปแบบ
ครับผม
ฮะแล้วก็มีตัวเอ่อ เอ็ม โอ คิว
ใช่
อืมฮะแต่ว่าแต่ว่าแล้วเรื่องการลอกเลียนแบบเหรอครับ จีนได้ยินว่าเป็นนัก Copy and Development เลย
ก็จริงๆก็หวั่นๆอยู่นะครับก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ครับฮะ
แต่ว่า เท่าที่ผ่านมาก็ก็ยังไม่เจอปัญหานี้กับกับ
อืมครับ
ผู้ผลิตในจีนนะครับ
ฮะฮะแต่ว่า
จริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุผลหรือเปล่าพอดีผมเพิ่งไปจีนกลับมาระหว่างที่อยู่จีนเนี่ยพยายามเข้าเว็บไซต์ตัวเองแล้วเข้าไม่ได้
ครับ ครับ ฮะ
ก็ยังนึกอยู่แอบดีใจอยู่ในใจสงสัยจะเป็นสาเหตุนี้ที่ทำให้จีนยังก๊อปปี้เราไม่ได้
อ่าฮะฮะไปจีนนี่ไปไปไปขายสินค้าหรือว่าไปไปดูตลาดครับ
ผมไปดูตลาดครับก็ไปดูว่าเอ๊ะเขาตลาดเขาเป็นยังไงบ้างแล้วมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ อืมเคย
ครับก็ไปสำรวจตลาด
ฮะมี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 ยอดสั่งซื้อส่งไปจีนไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ครับผม
แล้วจะไปทำ โอ อี เอ็ม ที่จีนไหมครับ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับก็ลองดูก็คือก็ไปดูทางโอกาสต่างๆครับก็มาประกอบการพิจารณา
ฮะฮะ ครับ ฮะผมได้ยินว่าที่จีนเนี่ยเวลาเขามันต้องควบคุมคุณภาพเวลาผลิต
ใช่ครับ
ฮะ ทำให้ผมสงสัยว่าคุณภาพมันคืออะไรฮะในสินค้า accessory พวกนี้
เอ่อตัวที่เราส่งออกนะครับหลักๆคือตัวรีดกับ wall sticker เนี่ย
ครับ
คุณภาพคือความ ติดแน่นทนนานนะครับอย่างสมมุติเอาไปรีดติดบนเสื้ออย่างเงี้ยครับ
อืมฮะฮะ ครับ
ซักกี่ครั้งคำถามยอดที่คือซักกี่ครั้งเราถึงจะหลุด
ครับ
ซึ่งผมมาตอบไม่ได้เพราะว่าซักมา
ครับ
จนนับครั้งไม่ถ้วนมันก็ยังไม่หลุด
อืม อ๋อฮะก็คือคุณภาพตรงนี้มันก็ยังต่างกัน
ใช่ครับ
ฮะ ทำตลาด ส่งออกต่างประเทศมาหลายปีละฮะในช่วงที่แอปปิเก้ก็ต้องผ่านมรสุมเรื่องเศรษฐกิจโลกตกต่ำด้วยฮะ
ครับผม
ยอดตกหายไปไหมฮะ
มีครับ
ฮะ
ยอดส่งออกช่วงช่วงแรกๆดีมากนะครับ
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอดก็จะหดตัว